Jek Leaw มาแล้
มาแล้ว
ว โอ้ยเดินมาจนเหนื่อยเลยกว่าจะหาเจอเนี่ย
หลงเหนื่อย
เออกับร้านไอติมที่มีชื่อว่านัฐพรใช่ป่ะ
นัฐพรไอศครีม
เออไอติมแบบแนวไอติมโบราณป่ะ
ในไอติมโบราณ
เออโอ้ยเดินหาก็จะเจอ
เห็นเขาบอกว่าร้านนี้เปิดมาเก่าแก่ย่านเนี้ยเก่าแก่มาก
<laughs> เออ นี่แถวอะไรวะสภากาชาดไทยป่ะ
ใช
ใกล้ๆกับสภากาชาดไทย
่ ใช่เลยก็คือมาจากศาลเจ้าพ่อเสือ
ใช่ไหม เออ
เออแล้วก็เดินมา นั่นแหละเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอกอย่าโม้อย่ารู้หรอกเปิด map ถ้าเปิด map แล้วหลงเหมือนผมถามทางเอาก็
กี้ก็เดินไปถามทาง จี พี เอส ไม่มั่ว
เออเมื่อกี้เปิดกูกูเก้งหมอบ map ไอ้เหี้ย Google Map เป็นไงหลง
หลง
<laughs> ถามทางเขาดีกว่า
ขอบคุณอาเฮียนะคะ
เอาคุณอาเฮียครับที่บอกทางนะครับในที่สุดก็มาถูกจนได้อ่าก็เดินกันจนร้อนตับแลบเลยไปกินติมกันดีกว่าไป
ไปเล
ไปไปไป
ย
มาแล้วมาแล้วไอ้ติมนี่
มาแล ว
ไอติมโบราณคลาสสิก สามรสชาติ
ตามรสชาติ
อันนี้มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
แบบเพียวๆไม่ใส่เครื่อง ส่วนนี้ก็คือ กะทิสด
กะทิสด
ใส่เครื่องมีอะไรนะถั่วลิสง
มีถั่วลิสงมีถั่วแปบ
ถั่ว ถั่วถั่วถั่วอะไรไม่รู้ถั่วถั่วเหลืองอ่ะไม่รู้อ่ะ
ใช่ปะ ถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วแดง
แล้วก็ถั่วแดงเออแบบคลาสสิกเลยแล้วก็นี่เป็นสตรอเบอรี่สดสด
สตรอเบอรี่สด
กับลูกชิดใช่ไหม
มีลูกชีสถ้าเกิดว่าเพิ่มลูกชีสห้าบาทใช่ไหมที่เขาเขียนไว้
เออ ใช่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 ขอรู้แล้วอันนี้ไม่ถั่วนี่เขาเรียกถั่วทองถั่วทอง
อ๋อ
ถั่วแต่เมื่อกี้ เจ้าของร้านบอกมาว่าให้กินนี่ก่อน กินมะพร้าวอ่อนก่อนเพราะว่า
กินมะพร้าวอ่อนก่อน
อันอื่นอ่ะเขาบอกรสชาติมันเข้มข้นแต่ถ้ากินถ้ากินอันนี้ไปปุ๊บแบบมันจะรู้สึกว่า
อืม มันจะหักล้างกันไป
รู้สึกมะพร้าวอ่อนมันจืดไปเขาบอกให้กินมะพร้าวอ่อนก่อนเพราะว่ามันรสชาติมันอ่อนสุดเราได้ลิ้มรสชาติมันได้เฮ้ยไอติมมันเป็นไอ้นี่เลยว่ะมันเป็นเกล็ดๆน้ำแข็งเลยว่ะ
อืม อืม
ใช่ไหม เนี่ย พอขูดแล้วเป็นแบบเป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งเลย
อืมนั่นน่ะสิ
เฮ้ยมันแจ๋วดีว่ะอ่ะ
ไหนลองชิมซิ
กระเทาะชิมก่อนเลย ชิมก่อนเลยอากาศร้อนละลายเร็วหน่อย มะพร้าวมะพร้าวเลย มะพร้าว
มะพร้าวเลยใช่ไหม
ที่คุณแคะนะลูกมะพร้าวแล้วน้ำมะพร้าวอย่างนั้นเลย อืมอย่างที่เขาบอกจริงรสชาติมันอ่อนๆเว้ยมันไม่ได้หวานหวานบาดคออะแต่มันกินแล้วสดชื่นเว้ย ในเกล็ดน้ำแข็ง มีเนื้อมะพร้าวเล็กๆข้างใน
อื
เออมันไม่ใช่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะเว้ย
ม ไม่ใช่เป็นมะพร้าวไอ้นี่ใช่ไหมนึกว่าแบบมีแต่รสไง
มันไม่เป็นไอติมแบบเป็นแบบครีมครีมเว้ยมันเป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวอยู่ข้างใน
อ๋อ อ๋อ
มันมีเนื้อมะพร้าวข้างในด้วยแต่ถ้ามองเนี่ยไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่ต้องชิม
ไม่เห็นไม่เห็นเพราะมันมันละเอียดมันกัดแล้วมีน้ำแข็งข้างใน ใช่ จริง เออ
อร่อยว่ะน่าอร่อยว่ะ
มีน้ำแข็งข้างในอ่ะ
ไหนลองชิมซิ
ลองลองแล้วเธอลองกินดู รีบกินเลย นะ
มีมีมะพร้าวข้างใน
ใช่
เล็กๆเล็กๆเล็ก
มองด้วยตาไม่รู้
ๆมองด้วยตาไม่รู้
มองด้วยตาไม่เห็นเลยนะเห็นป่ะ
ไม่เหมือนว่ามันมันสับมาแล้วอะ
เออ
สับมาให้แบบเป็นเป็นเนื้อเดียวในกับไอติมอะ
ไม่แล้วมันไม่มีน้อยนะมันมีเยอะเหมือนกันนะ
อืมอืม
มีเยอะเหมือนกันนะ
ยุ่ง
ไม่ใช่กัดไปแล้วแบบว่าเฮ้ยน้ำแข็งเยอะไม่มีมะพร้าวเลยอะไรเงี้ยแต่นี่
ใช่
มะพร้าวเยอะมะพร้าวเยอะ เออ ดี
ไปต่อที่
อันนี้เลย สตอเบอแหล
สตรอเบอรี่
มาสตรอเบอแหลสด สดสดอันนี้เป็นแบบครีมครีมเหมือนไอเหมือนไอติมเลยใช่ไหม
อืม
เหมือนต่างกับมะพร้าวใช่ไหมเหมือนเกล็ดน้ำแข็งหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวลองดูสตรอเบอรี่สดสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เลยใช่ไหมไหนฉันชิมซิ
เออ เปรี้ยวๆหวานๆนะเว้ย มันมีความเปรี้ยวแต่ไม่ได้เปรี้ยวโดดมันจะออกหวานอีกนิดนิดนึงอ่ะลองกิน
สตรอเบอรี่
คนละเรื่องกับไอติมสตรอเบอรี่ที่อยู่ตามแบบที่เป็นไอติมถ้วยอ่ะใช่ไหม
อ่า
มันมีมีความเป็นสตรอเบอรี่เลยนะ
อร่อย
แล้วก็มีเม็ดเม็ดเกล็ดๆของสตรอเบอรี่ด้วย
เหมือนเหมือนเราซื้อสตรอเบอรี่มาเป็นลูกๆอ่ะแล้วเราเอามาทำเป็นไอติมเนี่ย
อืม เออใช่เหมือนที่เขาบอกเลยว่าควรกินอันนี้ก่อนจริงๆเพราะอันนี้รสรสมันเข้มมากเว้ยรสมันเข้มมากอ่ะกินกับลูกชิด
ใช่ไม่
อืม ไม่น่าเชื่อว่ารสมันจะเข้มขนาดนี้ เนี่ยแล้วพอมากินกับ มะพร้าวนะ มะพร้าวมันจะด้อยไปเลยเว้ย
อืม
ไม่ใช่ไม่อร่อยแต่เพราะว่าไอ้นี่มันเข้มจัดจนมันไปกลบรสอันนี้แต่อันเนี้ยเขาคนอยากได้อะไรที่มันแบบชื่นใจอ่ะกินอันนี้แต่ถ้าอยากตาตื่นอ่ะกินอันนี้มันเข้มดี
ใช่ใช่ อืม ต้องสตรอเบอรี่เลยใช่ไหม
เอออ่ะมาแบบคลาสสิกบ้างอันนี้เลย
ไอติมกะทิโชด
กะทิสด โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีความกึ่งครีมกึ่งเกล็ดนะฮะ
creamy creamy
creamy creamy แล้วเป็นเกล็ดๆหน่อยๆพอขูดๆรู้สึกเป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดนึงอ่ะเอาเปล่าๆก่อน อ่า ไอติมคลาสสิกแห่งความทรงจำตอนเด็กอีกแล้ว รสชาติแห่งความทรงจำ
อร่อย
ไอติมกะทิหน้าโรงเรียนฮะ
ใช่ อร่อย
เออชื่นใจ อ่ะ ขอกินกับเครื่องหน่อย
อร่อย
ไอติมกะทิต้องกินกับถั่วสิ เนี่ยผสมสามถั่วเลยอ่ะ
หนูไม่ชอบกินถั่ว
อืม แม่งโคตรเข้าเลยอ่ะ ไอติมกะทิกับถั่ว
อร่อยเลยใช่ไหมล่ะ
เออ เย็นชื่นใจและกรุบกรอบ
ที่กินมาสามถ้วยอ่ะอร่อยหมดเลยอ่ะ
แต่ผมชอบสุดๆอ่ะอันนี้มะพร้าว
เออฉันฉันก็ชอบมะพร้าวอ่ะ
คือ มันเป็นให้ความรู้สึกว่าเพราะว่าเราเดินตากแดดร้อนๆมาเว้ย
มันกินแล้วสดชื่นดีอ่ะ
ชื่นใจคือชื่นใจแบบอือหือ
เออ
อื้อหือ
อร่อยว่ะ
ชื่นใจ อยากรสจัดๆตอนนี้สตรอเบอรี่รสจัดๆเปรี้ยวๆจะมีหวานด้วย
ถ้าอยากได้ความสดชื่นอ่ะก็ก็เป็นสตรอเบอรี่ไป
อืม ใช่ แต่ถ้าเกิดคลาสสิกนะดั้งเดิมความทรงจำ
เอาเลย
origin นะ ต้องกะทิ
ต้องกะทิ
กะทิแล้วโรยถั่วด้วย อืม ยังไงก็ติดใจมะพร้าวอยู่ดี The best ผมให้อันนี้ the best the best เลยในสามถ้วยนี้นะ
มงลง
ลงลงเลย The best ชื่นใจที่หาย มามากินกันดีกว่าเดี๋ยวละลายหมดมา
ไปเลย
นัฐพรไอศครีมนะคะ ก็เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น อยู่วันอาทิตย์ถึงวัน
หยุดวันอาทิตย์นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากัค่ะสวัสดีค่ะ
บ อ่า เรียบร้อยเวลาความอร่อยมักผ่านไปรวดเร็วเสมอ
หมดแล้ว
นี่หมดแล้วเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย
เออ the best ที่สุดต้องยกให้กับมะพร้าวอ่อนจริงๆเออ
มะพร้าวอ่อนคืออร่อยอ่ะถ้าไม่สั่งมานี่คือพลาดอ่ะส่วนตัวเราว่านี้นะ
ใช่
แต่คนอื่นเป็นไงเราไม่รู้นะ
เออ ใช่ไม่เพราะเราลองแค่สามอย่างนี้เราไม่ลองอื่นเออเออเออ
เราลองแค่สามอย่างนี้ส่วนตัวสามอย่างนี้เราว่ามะพร้าวอ่อนคือ
อืม
number one
ส่วนราคาก็ไม่แพงก็บางอย่างสามห้าห้าสิบสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใส่เครื่องได้สามอย่างใช่ปะล่ะแต่ถ้าเกิดใส่ลูกชิ้นลูกชิ้นจะคิดเพิ่มห้าบาท
ใช่ ใช่
อืม
ก็ร้านนี้เขาไม่รับเงินสดอีไม่รับเงินโอนนะครับ
นะรับเงินสดอย่างเดียวนะจ๊ะ
ย้ำเงินสดอย่างเดียวนะจ๊ะ
เวลาเตรียมเงินมาให้พร้อมนะจ๊ะไม่ใช่มาจะมาสแกนจ่ายนะจ๊ะอ่า
จะมาตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่ได้นะจ๊ะ
ใช่เอาล่ะเดี๋ยวก็เราไปจ่ายตังค์ดีกว่าก็เดี๋ยวก็ปิดคลิปเลยแล้วกันนะ
ปิดคลิปเลย
ใช่ก็สำหรับใครที่ก็อยากจะติดตามก็สามารถกด subscribe กดถูกใจกันมาได้นะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดอยากให้เราไปชิมที่ร้านไหนนะคะ
ใช่ ใช่แล้วเดี๋ยวพิกัดของร้านเราก็จะทิ้งไว้ตรงที่ description นะครับผม
โอเค
เออเดี๋ยวก็ตามมาดูว่าเดี๋ยว Jekleaw จะพาเลี้ยวไปที่ไหนอีกตามกันมานะ
ตามไปเล
เอออยากเฟี้ยวก็เลี้ยวกันมา
ย ตาม
ไปไปดีกว่าไป
ไป